สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีขนมผักกาดทรงเครื่อง พร้อมสูตรน้ำจิ้มที่เข้ากันมากๆมาฝากกันนะคะ ไม่ว่าจะทานแบบทอดหรือว่าแบบนึ่งก็อร่อยค่ะ ซึ่งป้าจะบอกสูตรละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ ซึ่งมีบางท่านเนี่ยเข้ามาดูคลิปของป้าก็ท้วงติงมาว่าทำไมไม่บอกส่วนผสมทุกคลิปของป้าจะบอกไว้ใต้คลิปนะคะ ลองค้นดูนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันค่ะ
เรามาเริ่มจากการปอกหัวไชเท้าของเราก่อนนะคะ ป้าใช้2หัวค่ะ อันนี้หัวนี้ป้าปอกแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าปอกอีกหัวหนึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็นำไปล้างน้ำค่ะ ล้างน้ำเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาขูดฝอยแบบนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนผสมอื่นๆกันนะคะ แล้วก็มีถั่วลิสงนะคะ อันนี้เอาไปต้มพอสุกนะคะ กุ้งแห้งค่ะ อันนี้ป้าไปแช่น้ำจนนิ่มนะคะ เห็ดหอมแช่น้ำค่ะ จะหั่นชิ้นยาวๆ หรือว่าจะหั่นเป็นเต๋าก็ได้นะคะ อันนี้ป้าก็หั่นแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีส่วนผสมของแป้งนะคะ จะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้า แป้งมันนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาล เกลือ พริกไทยป่นนะคะ แล้วก็มีน้ำมันรำข้าว กระเทียมสับ แล้วก็ก้านของต้นคืนช่ายนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันค่ะ เรามาเริ่มจากผัดเครื่องกันก่อนนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันรำข้าวลงไปนะคะ ถ้ามีน้ำมันหมูก็จะอร่อยนะคะ แต่ป้าจะไม่ได้ทานนะคะ กระเทียมสับค่ะ ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมนะคะ ตามด้วยกุ้งแห้งค่ะ ที่แช่น้ำจนนิ่มแล้วนะคะ ผัดไปสักครู่นะคะ คล้ายๆกับการทอดนะคะ ตามด้วยเห็ดหอมค่ะ ตรงนี้นะคะป้าจะใส่ซีอิ๊วขาวไปนิดหน่อยนะคะ ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะ เพื่อว่าให้เห็ดหอมเนี่ยเขามีความเค็มนิดๆค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็พักไว้ให้เย็นค่ะ เราก็มาผสมหัวไชเท้ากับแป้งนะคะสำหรับท่านใดที่เกรงว่าไชเท้าจะมีความขื่นนะคะ ก็เอาไปขยำเกลือก่อนได้นะคะ แต่สำหรับป้าแล้วเนี่ยจะไม่ขยำค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเรานึ่งสุกก็จะมีความหวานนะคะ นี่ป้าใส่ไชเท้าลงไปนะคะ แล้วก็แป้งค่ะ อันนี้เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งมันค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ สำหรับสูตรของป้าจะไม่เอาแป้งลงไปผัดนะคะ จะนึ่งเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เกลือป่น พริกไทยป่น แล้วก็นวดไปสักครู่ค่ะ เติมด้วยถั่วลิสงค่ะ มากน้อยตามชอบได้เลยค่ะ ป้าใช้ประมาณ 250 กรัม แล้วก็เครื่องที่เราผัดไว้ค่ะ ก้านของคลื่นช่ายค่ะ ทีนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ชิมรสได้นะคะ เพิ่มเติมได้เลย ป้าเพิ่มผงปรุงรสนะคะ ตรงนี้ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ประมาณ1ช้อนชา ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมานึ่งกันนะคะ ภาชนะที่ใส่นี่ป้าจะใส่เป็นถาดนะคะ โดยที่ทาน้ำมันรำข้าวสักนิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็นเห็ดหอมกุ้งแห้งที่ป้าเหลือไว้นิดหน่อยนะคะก็โรยหน้าไปค่ะทีนี้เราก็นำไปนึ่งค่ะ ทีนี้เราก็ไปนึ่งกันค่ะ ระยะเวลาในการนึ่งนะคะอยู่ที่ ขนมของเรานะคะว่ามากน้อยแค่ไหนนะคะอันนี้เขาจะหนามากนะคะประมาณเกือบ2นิ้วทีเดียวดังนั้นเวลาที่ใช้ในการนึ่งเนี่ยประมาณ35นาทีแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ ว้าวตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะป้าใช้เวลาไป35นาทีค่ะเช็คอย่างไรนะคะนี่ค่ะถ้าเขาไม่มี แป้งติดขึ้นมานะคะก็คือสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะต่อไปเราก็จะต้องพักเขาไว้ให้เย็นก่อนนะคะถึงจะแคะออกจากพิมพ์ได้ค่ะ พักขนมของเราไว้ให้เย็นก่อนนะคะช่วงนี้เราไปทำน้ำจิ้มกันค่ะ เรามาทำน้ำจิ้มกันนะคะป้าก็จะใช้ นี่ค่ะน้ำตาลทรายครึ่งถ้วยนะคะ ตามด้วยน้ำส้มสายชูค่ะประมาณสัก3/4แล้วก็เกลือป่นค่ะ1ช้อนชาทีนี้ก็จะนำไปตั้งไฟค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ ทีนี้เราก็มาตั้งไฟนะคะ ชิมรสดูได้นะคะต้องการรส อันนี้ก็ที่ป้าให้สูตรไว้นี่ก็อร่อยแล้วนะคะไม่ต้องเติมน้ำค่ะจะเข้มข้นนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็จะใส่พริกสับลงไปนิดหน่อยนะคะตรงนี้จะใส่ไปเลยก็ได้แต่ทีนี้ป้าจะไม่ใส่ค่ะเพราะว่าบางคนจะไม่ทานเผ็ดนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาตัดขนมของเราออกมานะคะ
ดัชนี NASDAQ ปิดที่ 14,541.79 จุด เพิ่มขึ้น 15.87 จุด ช่วงหน้าคืบหน้าข่าวอาเซียนค่ะ
นี่ค่ะเราก็มาหั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ
กระทรวงการคลังพิธีเปิดการแข่งขันโตเกียวพาราลิมปิก 2020 ซึ่งจัดขึ้นที่สนามกีฬาแห่งชาติในกรุงโตเกียวคืนวันที่ 24 สิงหาคม
อนาคตบทใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นที่ไทยออยล์ ด้วยการต่อยอดสู่เคมีภัณฑ์และพลังงานที่
เวลาเสิร์ฟป้าก็จะหั่นเป็นคำแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ จะโรยไปด้วยกระเทียมเจียวแต่ละชิ้นอีกนะคะ ตรงนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ กระเทียมเจียวใหม่ๆหอมๆกรอบๆค่ะ ขนมผักกาดทรงเครื่องของป้าก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ หลังจากเขาเย็นตัวแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะตัดออกมาเป็นชิ้นได้ง่ายๆเลยนะคะ ก็ตัดชิ้นตามชอบค่ะ ขอบสำหรับป้าก็ตัดพอคำแบบนี้นะคะ แล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวใหม่ๆกรอบๆนะคะ นี่ค่ะ พร้อมกับน้ำจิ้ม ท่านใดต้องการที่จะทานร้อนๆนะคะ ก็เอาไปเข้าเวฟอีกรอบหนึ่งนะคะ หรือว่าเอาไปทอดก็อร่อยนะคะ ป้าบอกสูตรละเอียดไว้ใต้คลิปค่ะ ลองทำรับทานกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ ที่ติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ป้านะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ